ความเดิมตอนที่แล้วนางเอกเกิดเหตุทะเลาะกับแจฮุนเรื่องที่พี่อินอูขอเธอแต่งงาน แจฮุนไม่อยากให้เธอต้องเจอกับเรื่องร้ายๆเหมือนครั้งก่อน แต่ว่านางเอกก็อยากจะแต่งงานมีความรักมีลูกเหมือนกับคนอื่นๆ รวมไปถึงพ่อแม่ก็เห็นดีเห็นงามด้วย แต่ทว่าในงานแต่งงานของนางเอกกับพี่อินอู นางเอกกลับเป็นคนประกาศกลางงานแต่งว่างานวันนี้ถูกยกเลิกสวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟัง สถานีสปอย สถานีสปอยวันนี้ค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่อง Love is for Suckers ปี สองพันยี่สิบสอง ใน อี พี ห้า และ อี พี หก เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เรามาติดตามกันเลยค่ะลาวี่ขอตัดภาพย้อนไปเมื่อสองปีก่อน ตอนที่แจฮุนประสบปัญหาหลังจากเขาสูญเสียพ่อไป เขาเอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องไม่ยอมออกจากบ้าน นานวันเข้าก็มีนางเอกที่พยายามจะดึงเขาออกจากความโศกเศร้านั้น ชวนแจฮุนไปเช่าบ้านด้วยกัน เธอคอยชวนเขาคุย คอยหาอะไรกินด้วยกัน แบ่งอาหารให้กันกินค่ะ นางเอกเนี่ยช่วยให้เขากลับมาเป็นผู้เป็นคนได้อีกครั้งหนึ่ง ตัดกลับมาที่ก่อนเกิดเหตุในงานแต่งงาน นางเอกได้ถ่ายรูปพูดคุยพบปะกับแขกค่ะที่มาร่วมงานตามปกติ แต่ว่าไม่นานนักก็ได้มีผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งโผล่มาหานางเอก เพื่อจะบอกให้นางเอกได้รู้ว่าเธอคนนั้นท้องกับพี่อินอู พวกเขาไม่ได้คบกันไม่ได้อยากจะรั้งพี่อินอูโดยใช้ข้ออ้างเรื่องลูก แต่ทว่าหญิงปริศนาต้องการจะเก็บเด็กคนนั้นเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าต้องบอกนางเอกให้ได้รู้เรื่องนี้ก่อนที่เธอจะแต่งงาน สุดท้ายก็เกิดการทะเลาะกันของนางเอกกับพี่อินอู ซึ่งพี่อินอูเนี่ยก็แก้ตัวว่าเขาเพิ่งจะรู้เมื่อสามวันก่อนนี้เอง เขาคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ ไม่รู้จะต้องทำยังไง มันก็แค่คืนเดียวเองที่เขาไปนอนกับผู้หญิงคนนั้น ที่ไม่ได้บอกให้นางเอกได้รู้ เพราะกลัวว่าเธอจะเสียใจ แน่นอนว่านางเอกเนี่ยก็โกรธมากๆ พี่อินอูน่ะควรจะบอกให้เธอรู้ทันทีหลังจากที่รู้เรื่องสิ เธอจะแต่งงานกับพี่อินอูแบบเนี้ยมันคงไม่ได้หรอกนะ พี่อินอูพยายามจะยื้อให้งานแต่งงานน่ะเกิดขึ้น แต่นางเอกเธอไม่เอาแล้ว พิธีการแต่งงานคือการให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าผู้คนมากมาย ว่าจะรักและไว้ใจกันตราบจนนาทีสุดท้าย พี่อินอูคือคนคนนั้นสำหรับนางเอกจริงหรอ นางเอกจะเชื่อใจเขาได้อีกครั้งอย่างนั้นหรอ มันไม่ถูกต้องเลยนะ เธอจะโกหกพ่อแม่และเพื่อนๆไม่ได้หรอก นางเอกเดินหนีมานั่งร้องไห้อย่างเสียใจ ตัดกลับไปที่แจฮุนค่ะ หน้าทางเข้างานแต่งงาน เขาได้บังเอิญเจอกับแชรี่ ซึ่งแชรี่เนี่ยก็งงนิดหน่อย ที่พวกเขาทั้งสองคนมาเจอกันที่นี่ แจฮุนบอกว่านางเอกคือเพื่อนของเขาน่ะ ในตอนนั้นเองเฮจินและแดชิกก็ได้เข้ามาถามแจฮุนว่าเห็นนางเอกกับเจ้าบ่าวไหม จังหวะที่กำลังวุ่นๆนั้น นางเอกค่ะก็เดินตรงเข้าไปในงานแต่งงาน ประกาศยกเลิกการแต่งงานทันที นางเอกเดินกลับออกมาเจอกับแจฮุน จากนั้นก็เดินหนีทุกคนค่ะขึ้นลิฟต์ไปท่ามกลางความงุนงงของทุกคน โดยมีแจฮุนนั้นเดินตามนางเอกลงมาด้วยอย่างเป็นห่วง ย้อนไปที่พี่อินอูค่ะ เขาได้ต่อว่าผู้หญิงปริศนาคนนั้นว่ามาทำลายความสุขของนางเอก อย่างน้อยๆถ้าเธอจะมาที่เนี่ยก็ควรจะบอกเขาหน่อยสิ หญิงปริศนาให้เหตุผลที่ว่า เธอน่ะไม่ได้สนใจพี่อินอูเลยแต่พอได้ยินเรื่องการแต่งงานของนางเอกกับพี่อินอูน่ะเธอจะปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้เพราะว่าเธอเลือกลูกแล้วฉะนั้นนางเอกก็ควรจะรู้เรื่องนี้ด้วยถัดมาแจฮุนพานางเอกมาหลบค่ะที่บ้านพักคนที่เขารู้จักริมทะเลพร้อมโทรบอกพ่อแม่ให้นางเอกได้รู้จะได้ไม่เป็นห่วงจากนั้นแจฮุนก็มานั่งคุยกับนางเอกเธอน่ะรู้สึกอับอายกับเรื่องที่เกิดขึ้นจะใช้ชีวิตต่อในสังคมได้ยังไงนางเอกรู้สึกผิดกับพ่อแม่มากๆแล้วการถ่ายทำรายการน่ะก็จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้แล้วด้วยเธอจะทนเรื่องแบบนี้เป็นเดือนๆไปได้ยังไงอยากจะลืมเรื่องงานแล้วก็หายตัวไปเลยถ้าขอลาหยุดตอนนี้ทุกคนต้องคิดว่าเธอบ้าไปแล้วไงแงแจฮุนปลอบใจจะลาหยุดทำไมล่ะบนโลกนี้มีคนหย่าร้างตั้งหลายครั้งนะแค่ยกเลิกงานแต่งงานน่ะจะเป็นอะไรคนเราไม่ได้สนใจเรื่องคนอื่นมากมายอย่างที่เธอคิดหรอกคนพวกนั้นก็แค่เมาเมาสักพักก็เลิกแล้วนางเอกไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอจะต้องอายนะนางเอกตอบเธอผิดสิเธอน่ะอวดดีที่คิดว่ารู้จักพี่อินอูแล้วก็รีบเร่งให้เกิดการแต่งงานขึ้นแจฮุนให้เหตุผลที่ว่าทำไมนางเอกน่ะจะต้องรู้สึกผิดเธอได้เลือกผู้ชายที่ซื่อสัตย์สำหรับเธอแล้วอย่าได้กังขาในความรู้สึกของเธอแต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องให้มันเป็นแบบนั้นไปแจฮุนลากนางเอกมานั่งค่ะแล้วก็ป้อนข้าวขณะที่นางเอกอยู่ในอารมณ์สังกะตายเขาได้ทำเหมือนที่นางเอกทำเมื่อตอนที่เขาเจอกับปัญหาตกดึกนางเอกนอนไม่หลับก็เลยออกมาจากห้องนั่นทำให้เธอได้มีโอกาสนั่งคุยกับป้าเจ้าของบ้านป้าเล่าเรื่องที่แสนโชคร้ายของตัวเองให้นางเอกฟังตอนที่คลอดลูกคนที่สองสามีกลับมาเสียชีวิตหลังจากเลี้ยงลูกอย่างหนักพอลูกๆเติบโตไปมีครอบครัวของตัวเองสุดท้ายป้าก็ได้มีชีวิตของตัวเองสักทีแต่ทว่าป้ากลับตรวจเจอเส้นเลือดสมองโป่งพองตอนนั้นป้าปวดหัวไมเกรนอย่างหนักแต่ก็อดทนกินแค่ยาแก้ปวดจนทำให้ตัวเองนั้นเป็นลมล้มหมดสติข้างถนนและหมอแจฮุนก็เป็นคนช่วยชีวิตป้าเอาไว้หลังจากที่ป้าหายดีแล้วป้าก็ได้ชวนให้หมอแจฮุนมาเที่ยวที่บ้านป้าบ้างถ้าหากเขาว่างแต่ทว่าเขาก็ไม่เคยมาเลยก็คงจะยุ่งๆวันเวลาผ่านไปในคืนหนึ่งจู่ๆแจฮุนก็มาหาป้าที่บ้านเขาได้ขังตัวเองเอาไว้ในบ้านพักเอาแต่นอนเหมือนคนตายอยู่สามเดือนแล้วก็ผ่านไปสามปีแจฮุนได้กลับมาที่นี่พร้อมกับนางเอกนางเอกบ่นตอนที่แจฮุนหายไปเขามาอยู่ที่นี่เองอย่างนั้นหรอป้าเอ่ยมีผู้ชายที่แสนวิเศษอยู่ข้างๆทั้งคนแทนที่จะแต่งงานกับแจฮุนทำไมถึงเลือกจะไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นซะล่ะหลังนางเอกคุยกับป้าเสร็จค่ะเธอก็มานอนพักในห้องพักกระทั่งรุ่งสางแจฮุนได้ชวนนางเอกกลับไปที่บ้านนางเอกจะมาหมกตัวแบบเขาน่ะมันไม่ได้หรอกนะเธอไม่เหมาะสมกับมันไม่ว่าจะเป็นยังไงนางเอกก็จะกล้าหาญรับผิดชอบงานจนนาทีสุดท้ายเสมอเขาจะพาเธอกลับไปในที่ของตัวเองหลังจากนั้นแจฮุนก็ได้พานางเอกเดินทางกลับมาที่โซ ระหว่างทางนางเอกก็ได้รับข้อความจากผู้ช่วยซังอูเนื่องจากว่ามีงานเข้าด่วนมากๆภาพตัดมาที่นางเอกมาที่ออฟฟิศเธอโดนแชรีค่ะด่าหนักมากๆเพราะว่าผู้ที่เข้าร่วมรายการน่ะคนที่เป็นหมอมีประวัติที่ไม่ดีเอามากๆเลยเรื่องเช็คประวัติน่ะเป็นหน้าที่ของนางเอกไม่ใช่หรอจะแต่งงานหรือว่าจะทำอะไรน่ะแชรีไม่ก้าวก่ายเรื่องของนางเอกหรอกนะแต่ว่าเรื่องงานน่ะเธอก็ต้องรับผิดชอบนางเอกค่ะก็บอกว่าไม่ว่ายังไงเธอก็จะรับผิดชอบเรื่องนี้จะไปหาคนมาแทนให้ได้แชรียื่นคำขาดไปเอาแจฮุนเพื่อนของเธอมาร่วมรายการให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นทีมของนางเอกน่ะจะต้องปลิวทั้งทีมทางด้านของแจฮุนค่ะเขากลับมาที่บ้านได้เจอกับพี่อินอูที่ดักรออยู่แจฮุนไม่รอช้ารีบลงจากรถไปตันหน้าพี่อินอูทันทีทั้งสองคนได้ต่อยหน้ากันพี่อินอูยืนยันว่าเขาต้องการจะมาคุยกับนางเอกเขาไม่อยากให้นางเอกเข้าใจผิดว่าความรู้สึกทุกอย่างที่เขาแสดงให้กับนางเอกที่ผ่านมาน่ะเป็นของปลอมพี่อินอูรู้สึกเสียใจมากๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นแจฮุนทิ้งท้ายพี่อินอูน่ะควรจะทำตัวให้เป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบมากกว่านี้ในเมื่อทำให้นางเอกต้องมาเจอเรื่องร้ายๆก็ควรจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยต่อมาค่ะนางเอกได้รับสายจากแม่ซึ่งแม่เนี่ยก็เสียใจแล้วก็รู้สึกผิดมากๆแม่กับพ่อโทษตัวเองที่ทำให้นางเอกต้องมาเจอเหตุการณ์นี้นางเอกบอกถึงแม้ว่าเธอจะเจ็บปวดแต่ว่าเธอไม่เสียใจเลยนะที่ได้ยกเลิกงานแต่งงานน่ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะนางเอกรู้ดีว่าเธอจะกลับมามีความสุขได้อีกแน่นอนเมื่อวางสายจากแม่นางเอกก็จำใจกลับมาที่บ้านเพื่อมาคุยกับแจฮุนแจฮุนก็ได้เล่าเรื่องที่เจอกับพี่อินอูให้นางเอกฟังเขาบอกไปแล้วให้หมอนั่นน่ะไสหัวไปนางเอกเอ่ยแต่ยังไงสักวันเธอก็ต้องคุยกับพี่อินอูอยู่ดีแต่ก็ยังไม่ใช่วันนี้นะนะจากนั้นนางเอกก็ได้เข้าเรื่องเธออยากจะให้แจฮุนไปที่ที่หนึ่งกับเธอหน่อยแจฮุนตอบได้สินางเอกถามรู้หรอว่าเธอจะพาไปไหนเขาถามกลับแล้วที่ไหนล่ะนางเอกเฉลยก็กองถ่าย Kingdom of Love ซีซั่นสองยังไงล่ะนางเอกอยากจะให้เขาเข้าร่วมรายการนางเอกต้องการแจฮุนมากๆเลยพอดีว่าแชรีที่เป็นโปรดิวเซอร์หลักน่ะต้องการแบบนั้นนางเอกไม่มีอำนาจเลยรายการนี้มันอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของแจฮุนเสียหายรวมไปถึงนางเอกก็ปกป้องเขาไม่ได้นางเอกไม่มีกำลังจะต่อสู้กับเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นเธอก็เลยต้องการแจฮุนต้องการเขามากๆเลยล่ะแจฮุนตัดสินใจตอบนางเอกว่าได้สิเอาเลยแม้นางเอกจะแปลกใจที่ทำไมเขาถึงตอบตกลงง่ายจังแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องดีที่นางเอกค่ะจะได้เดินหน้าทำงานของตัวเองต่อได้หลังจากนั้นแจฮุนก็ได้เก็บกระเป๋าเตรียมตัวไปถ่ายรายการตามสถานที่ที่นัดหมายณกองถ่าย Kingdom of Love ซีซั่นสองทีมงานถามแชรีเรื่องที่นางเอกเพิ่งยกเลิกงานแต่งงานไปให้นางเอกกลับมาทำงานแบบนี้จะดีหรอแชรีตอบเรื่องนี้น่ะไม่ต้องพูดถึงก็ได้เดี๋ยวนางเอกจะอึดอัดถัดมาถึงเวลาถ่ายทำฉากเปิดตัวสมาชิกของรายการแต่ละคนมีทั้งหนุ่มหล่อและสาวสวยหลายคนเลยหนึ่งในนั้นมีเชฟจอนอยู่ด้วยนะคะ เมื่อเชฟจอนเห็นการเปิดตัวสุดเหล่ท่อหล่อเท่ของแจฮุนก็ถึงกับกัดฟันค่ะทักทายแจฮุนต่อหน้ากล้องและที่พีคไปกว่านั้นนะคะสมาชิกสาวสวยคนสุดท้ายก็คือจียอนนั่นเองทั้งแจฮุนทั้งจียอนค่ะทั้งคู่เนี่ยได้มองหน้ากันต่างคนต่างก็ช็อกที่เห็นอีกฝ่ายเนี่ยอยู่ในรายการนี้แจฮุนเพิ่งจะเทเธอไปแต่ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะส่วนแจฮุนค่ะก็ได้แต่ทำหน้ายิ้มแห้งๆพอถ่ายฉากนี้จบแล้วจียอนก็เดินเข้ามาทักแจฮุนทำไมเขาถึงมาเข้าร่วมรายการนี้อย่างนั้นหรอเขาตอบพอดีว่ามีเหตุผลนิดหน่อยน่ะจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปเก็บข้าวของที่ห้องพักของตัวเองนางเอกเดินเข้ามาคุยกับแจฮุนหลังถ่ายทำเสร็จนะนะเขาควรจะปิดไมค์ทุกครั้งถ้าไม่อย่างนั้นทีมงานจะได้ยินเข้าต่อไปเดี๋ยวจะมีอีเวนต์ให้ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเลือกชุดให้กับคนที่ตัวเองชอบเลือกจากความประทับใจแรกส่วนคนที่ไม่ได้รับเลือกจากใครเลยทีมงานจะส่งชุดใส่ถุงดำไปให้ทางด้านของแชรีค่ะเธอได้เห็นนางเอกคุยกับแจฮุนก็ได้กลิ่นแปลกๆระหว่างสองคนนี้หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ไปเลือกชุดค่ะให้กับคนที่หมายตาเอาไว้พอเลือกชุดให้อีกฝ่ายเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งลุ้นว่าตัวเองนั้นจะได้รับชุดจากผู้เข้าร่วมรายการคนอื่นไหมหรือว่าจะแห้วได้รับชุดจากถุงดำแทนและหนึ่งในผู้เข้าร่วมรายการที่ได้รับชุดจากถุงดำนั่นก็คือจียอนค่ะตกค่ำถึงเวลาถ่ายทำปาร์ตี้ริมสระเฉลยว่าผลออกมาเป็นยังไงมีใครบ้างที่ได้รับเลือกมีใครบ้างที่ได้ใส่ชุดจากถุงดำซึ่งทางด้านของแจฮุนเขาก็ได้ใส่สูทออกมาเพราะว่าเขาได้รับเลือกจากสาวๆแต่ว่าก็มีผู้เข้าร่วมรายการหลายคนนะคะที่ไม่ได้รับเลือกและแน่นอนว่าจียอนที่ไม่ได้รับเลือกนั้นเธอได้ใส่ชุดสายเดี่ยวค่ะตัวบางๆเดินออกมาหน้ากล้องโดยความไม่มั่นใจขณะที่เธอค่ะกำลังเดินจะเข้าไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆนั้นเธอก็ดันสะดุดล้มตกลงไปในน้ำซะอย่างนั้นสุดท้ายเป็นแจฮุนที่วิ่งลงไปในน้ำช่วยเอาเสื้อมาคลุมตัวเธอไว้ให้โดยที่นางเอกเห็นภาพนี้แล้วก็รู้สึกแปลกๆภาพตัดย้อนไปที่ก่อนงานปาร์ตี้ทีมงานได้ประชุมกันผลการเลือกค่ะได้ออกมาฝ่ายชายเนี่ยสี่คนได้ส่งของขวัญไปให้นักข่าวสาวส่วนเจ้าของสตาร์ทอัพหรือว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาได้เลือกส่งชุดไปให้นักเขียนเพียงแค่คนเดียวทีมงานมองว่าควรจะจับคู่ให้นักข่าวสาวกับเชฟจอห์นให้เป็นคู่หลักในรายการซึ่งนางเอกก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้เหมือนนางเอกค่ะพยายามจะให้เชฟจอห์นกับนักข่าวเนี่ยเป็นคู่เด่นไม่อยากจะให้แจฮุนรับบทหนักมากแชรีสรุปถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนดูแลผู้เข้าร่วมรายการเนี่ยเป็นกลุ่มๆซึ่งนางเอกค่ะก็ได้ดูแลกลุ่มของแจฮุนทั้งนี้ทีมงานทุกคนจะต้องไปเกลี้ยกล่อมให้คนที่ได้รับถุงดำน่ะแต่งตัวออกมาที่งานปาร์ตี้ริมสระสร้างความสัมพันธ์กับผู้เข้าร่วมรายการรีดเรื่องส่วนตัวของพวกเขาออกมาถ้าพวกเขาร้องไห้ก็ทำให้ร้องไห้หนักกว่าเดิมถ้าพวกเขาโกรธก็บิ้วให้โกรธหนักไปอีกทำให้พวกเขามีอารมณ์ร่วมกับรายการหลังจากนั้นนางเอกก็แวะมาคุยกับแจฮุนซึ่งเขากำลังเลือกชุดอยู่เขาได้รับชุดค่ะจากสองสาวที่แน่ๆชุดชุดหนึ่งน่ะเป็นชุดที่จียอนส่งมาให้เขาฉะนั้นแจฮุนก็เลยตั้งใจเลือกอีกชุดหนึ่งแทนนางเอกใช้โอกาสนี้ ถามแจฮุนว่ารู้จักจียอนอย่างนั้นหรอ เขาตอบว่าใช่แล้ว พอดีว่าแม่จับคู่ให้น่ะ นางเอกถามแล้วไม่อยากไปเดทกับจียอนอย่างนั้นหรอ เขาถามกลับนี่เธอถามเขาในฐานะเพื่อนหรือฐานะโปรดิวเซอร์ล่ะ นางเอกตอบก็ทั้งคู่นั่นแหละ แจฮุนบอกว่าถ้าเขาอยากจะคบกับจียอนก็คงจะคบไปนานแล้ว ทางด้านของแชรีเธอไปบิ้วจียอนคนที่ได้รับชุดจากถุงดำ แน่นอนว่าจียอนไม่มั่นใจว่าเธอจะแต่งตัวในชุดแบบนี้ออกไปหน้ากล้องได้ยังไง มันน่าจะดูไม่ดี จียอนอยากจะขออยู่ในห้องไม่ไปเข้าร่วมในงานปาร์ตี้ แชรีเอ่ยถ้าจะเอาแต่ซ่อนตัวแบบเนี้ยมันไม่น่าสมเพชก็หรอ แชรีน่ะชอบจียอนนะ ชอบเป็นการส่วนตัว อยากจะให้จียอนน่ะเป็นตัวเอกในซีซั่นนี้เลย จียอนจะชอบหรือไม่ชอบ แต่รายการเนี้ยมันได้ถูกถ่ายทำไปแล้ว ไม่ว่ายังไงจียอนก็จะได้รับความอับอายอยู่ดี อยากจะเป็นซินเดอเรลล่าหรือว่าจะเป็นคนไร้ตัวตนกันล่ะ อยู่ที่จียอนแล้วนะ ว่าจะเลือกอะไร จียอนเริ่มสนใจที่แชรีพูด จียอนถามแล้วจะให้เธอทำยังไง แชรีเอ่ยไม่เคยอ่านนิทานหรอ แค่ถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็ล้มลง และแผนเรียกเรตติ้งของแชรีค่ะก็ทำสำเร็จ เมื่อจียอนนั้นตัดสินใจแกล้งล้มลงไปในสระน้ำ จียอนค่ะได้ทำหน้าเศร้าๆ พร้อมกับมองไปที่แจฮุน ด้วยเหตุนี้ก็ทำให้แจฮุนตัดสินใจลงไปช่วยจียอนในน้ำ สร้างความฮือฮาแล้วเรียกความสนใจจากทุกคนได้ ถัดมาหลังถ่ายทำเสร็จค่ะ แจฮุนได้ออกมานั่งดื่มเบียร์กับนางเอก เธอบ่นอย่างรู้สึกผิดที่ลากเขามาเข้าร่วมรายการที่เขาไม่น่าจะชอบใจ แจฮุนบอกเข้ามาที่นี่ก็เพราะนางเอกไม่ต้องคิดมากหรอก นางเอกเอ่ยในเมื่อเขาเดี๋ยวเข้าร่วมรายการจับคู่ชื่อดังขนาดนี้แล้วทำไมไม่ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ หาคบกับใครสักคนล่ะ แจฮุนบอกเข้ามาที่นี่ก็เพื่อจะได้ดูแลเธอตลอดเวลา นางเอกบ่นนี่เห็นเธอเป็นเด็กหรอ เธอทำงานหนักแบบนี้ไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่น คงจะมีคนนินทาเธอบ้างแหละ แต่ว่าเธอไม่แคร์แล้ว แจฮุนบอกเขาน่าเสียดายนะ ที่ไม่ได้ห้ามนางเอก หรือว่าช่วยเหลือเธอตอนที่เธอประกาศจะแต่งงาน รายการนี้น่ะเขาก็แค่จะทำตามน้ำไป แจฮุนพยายามจะบอกนางเอกว่าเขาน่ะได้เลือกเธอแล้ว เขาแค่ยังไม่รู้เข้าหาเธอก็แค่นั้น แจฮุนคิดว่าตอนนี้นางเอกน่าจะต้องการเวลา ดังนั้นไม่ว่าเธอต้องการอะไรเขาก็จะทำให้ ถ้าอยากจะได้เพื่อนเขาก็จะเป็นให้ หรืออยากจะให้เขาเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็จะเป็นให้เหมือนกัน ขอแค่เธอบอกมาคำเดียว หลังคุยกับนางเอกเสร็จแล้ว แจฮุนก็ได้เดินผ่านมาเจอกับเชฟจอน ซึ่งเชฟจอนที่ปากไม่ดีก็ได้หาเรื่องแจฮุนมาทำอะไรที่นี่ล่ะ เหมือนกับว่าเขาจะเยาะเย้ยที่แจฮุนนั้นตามจีบนางเอกแต่สุดท้ายแล้วนางเอกก็จะไปแต่งงานกับคนอื่น แจฮุนก็เลยล็อกคอเชฟจอนเพื่อจะขู่ให้เขาทำตัวดีๆหน่อยมาเป็นมิตรกันเอาไว้ ภาพตัดมาที่เช้าวันต่อมา คนที่ต้องไปทำงานเช้าก็ได้แยกย้ายไป ส่วนคนที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็มีผู้เข้าร่วมรายการที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งเขาได้โทรศัพท์คุยกับใครสักคน เขาได้บอกปลายสายว่าเข้ามาที่เนี่ยเพื่อโปรโมทธุรกิจ เขาได้เลือกนักเขียนคนที่ดูหัวอ่อน คนที่สนใจน้อยที่สุด จากนั้นก็จะสร้าง love line ทำให้พอเป็นประเด็น คนสวยๆน่ะค่อยออกไปหาข้างนอกก็ได้ หลังวางสายเสร็จแล้วเจ้าของธุรกิจก็ได้เดินมาเจอกับนักเขียน ซึ่งเธอก็ทำท่าทางประหม่าสุดๆ เพราะว่าไม่ค่อยได้คุยกับผู้ชาย จ้าของธุรกิจกระซิบชุดเมื่อวานน่ะเขาเป็นคนส่งไปให้เธอเองแหละทางด้านของนางเอกพ่อแม่ได้แวะมาหาเธอเพื่อเอาเงินใส่ซองงานแต่งงานมาให้กับนางเอกพร้อมพูดคุยถึงเรื่องที่ยกเลิกงานแต่งงานไปทางพ่อแม่และนางเอกต่างก็ปลอบใจกันและกันในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องพากันผ่านมันไปให้ได้ขณะเดียวกันจียอนได้แวะมาหาแจฮุนเพื่อจะสอบถามความเป็นไปเป็นมาทำไมแจฮุนถึงไปร่วมรายการแจฮุนตอบตามความจริงเขาไปแทนที่คนที่มาร่วมรายการไม่ได้นะและเขาก็ต้องการมาดูแลนางเอกด้วยแจฮุนน่ะต้องการแสดงความรู้สึกที่มีต่อนางเอกตอนนี้เขากับนางเอกเป็นเพื่อนกันอยู่เพราะงั้นจียอนช่วยมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อเขาได้ไหมจียอนแอบสะเทือนใจที่แจฮุนขีดเส้นใส่เธอชัดขนาดนี้แจฮุนบอกอีกในรายการน่ะเขาก็จะเลือกใครสักคนตามน้ำไปจียอนเสนอเขาไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากเลยเพียงแค่เขาใช้ประโยชน์จากเธอจียอนไม่ได้คาดหวังอะไรในหนึ่งเดือนนี้แจฮุนก็ต้องเลือกสักคนอยู่ดีแค่เลือกจียอนก็พอแล้วแจฮุนยืนยันเขาจะทำอย่างนั้นกับเธอไม่ได้เขาไม่อยากจะทำร้ายความรู้สึกของเธอจียอนเอ่ยแค่เธอใส่ชุดบางๆแบบนั้นออกจากกล้องเขาคิดว่ามันโอเคอย่างนั้นหรอจียอนไม่อยากจะต้องอับอายต่อหน้าคนทั้งประเทศเพียงเพราะไม่มีใครเลือกเธอนะได้โปรดเลือกจียอนเธอแต่กลับมาที่นางเอกเธอได้เอาซองเงินคืนให้กับผู้ช่วยซังอูผู้ช่วยแอบสงสารนางเอกก็เลยเสนอตัวเดี๋ยวเขาจะเอาเงินไปคืนให้เองเพราะว่าเขาเป็นคนรวบรวมเงินจากทีมงานนางเอกน่ะเอาไปคืนไม่ถูกหรอกจากนั้นผู้ช่วยซังอูก็เอาเงินไปคืนให้กับแชรี่แชรี่แซะทำไมนางเอกไม่เอามาคืนเองล่ะอายอย่างนั้นหรอซังอูตอบเขาเป็นคนเสนอตัวแชรี่บ่นนี่จะเป็นลูกกระจอกนางเอกหรือยังไงถ้าอย่างนั้นแชรี่ใช้ผู้ช่วยซังอูไปทำโน่นนี่นั่นบ้างได้ไหมเขาตอบแบบเลี่ยงๆเขากับแชรี่น่ะไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นสักหน่อยทำเอาแชรี่ค่ะหมั่นไส้มากๆตกค่ำวันนี้เป็นการถ่ายทำการแนะนำตัวของผู้เข้าร่วมรายการอย่างเป็นทางการและตอบคำถามนิดหน่อยเริ่มที่ฝ่ายชายคนแรกคือเชฟจอห์นอายุ สามสิบเอ็ด ปีมีภัตตาคารหรูสองแห่งเขาชอบผู้หญิงที่มีเคมีตรงกันไอ้คำว่าเคมีค่ะนางเอกฟังแล้วก็ถึงกับแทบจะอ้วกเลยถัดมาคนที่สองเป็นเจ้าของธุรกิจแอปหาคู่อายุ สามสิบหก ปีเข้ามาเข้าร่วมรายการเพราะอยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นคนยังไงเวลาคบกับใครเขาจะทำอะไรบ้างคนที่สามเปิดตัวด้วยบทละครค่ะเรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนเขานั้นเป็นเจ้าของโรงยิมอายุ สามสิบเจ็ด ปีเวลามองผู้หญิงเขามักจะมองไปที่คุณลักษณะของเธอคนนั้นซึ่งมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเธอนั้นเติบโตมายังไงคนที่สี่นักกีฬาฮอกกี้อายุ สามสิบ ปีเคยเป็นทีมชาติมาก่อนได้รับเหรียญเงินจากรายการเอเชียนเกมส์และคนสุดท้ายแจฮุนเขาเป็นหมอสัญญาจ้างที่คลินิกศัลยกรรมตกแต่งผู้หญิงในอุดมคติของเขาคือผู้หญิงที่ชอบกินตีนไก่แจฮุนได้มองไปที่นางเอกก่อนที่เขาจะตอบคำถามนี้เอาละค่ะและถัดมาก็ถึงเวลาของฝ่ายหญิงคนแรกคือนักข่าวพยากรณ์สาวสวยอายุ สามสิบ ปีชอบผู้ชายสูงและหน้าตาดีคนที่สองนักเขียนเว็บตูนอายุ สาม สิบหก มีผลงานค่ะที่จะเอาไปทำซีรีส์เร็วๆนี้ด้วย คนที่สาม ครูอังกฤษสุดแซ่บสุดเซ็กซี่อายุ สามสิบสอง ปี ความสามารถพิเศษคือการเต้น คนที่สี่ เป็นทนายความอายุ สามสิบเอ็ด ถ้าใครต้องการจะขอคำปรึกษาทางด้านกฎหมายให้มาที่ห้อง สี่ศูนย์หก ได้เลยค่ะ ส่วนสาวคนสุดท้ายก็คือจียอน อาจารย์มหาวิทยาลัย สอนศิลปะตะวันตก เธอมารายการนี้เพราะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เคยลองคุยกันแต่ไม่ได้ไปต่อ และเธอก็ได้มาเจอเขาในรายการนี้ด้วย และแน่นอนว่าเขาคนนั้นก็คือแจฮุน คำพูดของจียอนค่ะทำให้แจฮุนเนี่ยทำหน้าแบบว่าสวยเขาแล้ว จียอนได้บอกอีกว่าคราวนี้เธอจะมุ่งหน้าตั้งใจเอาชนะใจของเขาต่อไป ความมุ่งมั่นของจียอนทำให้ทุกคนที่ได้ยินแล้วถึงกับปรบมือให้เธอ ตัดไปที่เฮจินได้เล่าให้สามีแดชิกฟังว่านางเอกน่ะอยากจะได้รถบริการอาหารหนึ่งร้อยที่ จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะแจฮุนน่ะไปเข้าร่วมรายการนี้ด้วยนะแดชิกบ่นอย่างแจฮุนนะนะจะไปใส่ชุดว่ายน้ำเดินทงทงในรายการนั้นได้ยังไงเฮจินอยากจะรู้ว่านางเอกกับแจฮุนเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่เพราะฉะนั้นพวกเราต้องรีบทำอาหารและไปสอบปากคำพวกนั้นกันตัดกลับมาที่นางเอกค่ะพี่อินอูได้มาหาเธอถึงกองถ่ายนางเอกตัดสินใจออกไปคุยกับเขานางเอกบอกให้พี่อินอูจัดการเรื่องเงินเกี่ยวกับงานแต่งให้หน่อยเพราะว่าเธอยุ่งมากพี่อินอูทำหน้าเศร้าเขาอยากจะแก้ไขเรื่องนี้อยากจะขอโอกาสจากเธอเขาจะใช้ชีวิตอยู่หลังจากนี้เพื่อชดใช้ให้กับเธอนางเอกระบายสิ่งที่เธอโกรธมากๆนั่นก็คือพี่อินอูคนที่เธออยากจะแต่งงานด้วยตอนที่พวกเขาคบกันนะนะเธอมีความสุขที่สุดเลยในชีวิตแม้ว่าความรักของเราจะจบลงไปแล้วเมื่อสามปีพอพี่อินอูกลับมานางเอกก็อยากจะเรียกความทรงจำดีๆเหล่านั้นกลับมาด้วยการมีช่วงเวลาที่น่าประทับใจและความทรงจำที่เปล่งประกายคือสิ่งที่นางเอกต้องการที่สุดแต่ว่าตอนนี้มันจบลงแล้วถ้าพี่อินอูคุยกับเธอเรื่องนั้นก่อนเธออาจจะเก็บเอาเรื่องนี้มาคิดเพราะว่าพวกเราไม่ใช่เด็กๆกันแล้วแต่พี่อินอูน่ะกลับไม่ซื่อสัตย์พี่อินอูพยายามจะรั้งนางเอกนางเอกรับไหวจริงหรอเพราะว่าตอนนี้พี่อินอูน่ะเสียใจมากๆแค่หายใจยังลำบากเลยนางเอกกลั้นใจตอบพี่อินอูรู้ดีนี่ว่าเวลาน่ะจะเยียวยาทุกอย่างรักแรกของเรามันจะกลายเป็นความทรงจำความเจ็บปวดและเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดนั้นมันจะกลายเป็นเพียงอดีตเราทั้งคู่ต่างจะกลายเป็นคนในอดีตอันเจ็บปวดนี่คือจุดจบของเรานางเอกตัดสินใจและยื่นคำขาดให้กับพี่อินอูเธอได้เดินหนีหลบมานั่งร้องไห้อย่างเสียใจอยู่คนเดียวขณะเดียวกันเชฟจอห์นได้เรียกนักข่าวสาวสวยออกมาคุยกันดูเหมือนว่าเขาค่ะกำลังพูดหวานล้อมให้นักข่าวนั้นเลือกเขาแต่ดูเหมือนว่าเธอเองก็จะสนใจแจฮุนเหมือนกันเชฟจอห์นก็เลยพูดปั่นว่าเชฟจอห์นกับนางเอกน่ะเคยกิ๊กกันในรายการรามยอนเชฟด้วยนะก่อนที่งานแต่งนางเอกจะล่มน่ะแจฮุนได้มาที่กองถ่ายได้ใช้กำลังกับเขาแค่นึกภาพเนี่ยก็โมโหแล้วดูสิดูเหมือนว่าตอนนี้แจฮุนจะไปสนใจจียอนด้วยนะผู้ชายคนนี้น่ะดูเหมือนไม่น่าไว้วางใจน่าจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีซึ่งการคุยกันในครั้งนี้ทีมงานได้บันทึกเอาไว้และนั่นทำให้นางเอกโดนแชรีต่อว่า นางเอกได้ไปคบกับเชฟปากสว่างแบบนั้นน่ะจบไม่สวยละสิท่านางเอกตอบเธอก็เคยแค่ไปเดทกับหมอนั่นสองสามครั้งเองก็เห็นอยู่ว่าหมอนั่นนิสัยยังไงนางเอกได้ขอให้แจฮุนมาแจกหมัดให้เชฟสักดอกก็แค่นั้นแชรีตัดบทถ้าอย่างนั้นนางเอกต้องไปจัดการให้เชฟจอนหุบปากซะแล้วก็คอยดูทุกคนให้ดีในส่วนของจียอนค่ะเธอได้มีโอกาสนั่งคุยกับนักเขียนนักเขียนชื่นชมจียอนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองเหมือนกับนางเอกในการ์ตูนเลยนักเขียนระบายว่าตัวเองน่ะโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กทุกคนต่างก็หาว่าเธอซุ่มซ่ามโง่บ้างอะไรบ้างก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนจียอนได้ชมนักเขียนกลับไปว่าจียอนเองก็อยากจะหัวเราะแบบร่าเริงเหมือนกับนักเขียนดูเหมือนว่าจียอนกับนักเขียนเนี่ยจะได้ผูกมิตรกันเรียบร้อยแล้วแต่กลับมาที่แจฮุนเขาได้แวะมานั่งคุยกับนางเอกเพราะได้ยินข่าวว่าพี่อินอูมาหานางเอกจึงตัดสินใจบอกกับแจฮุนว่าเธอต้องการจะเป็นเพื่อนกับเขาเธอไม่อยากจะสับสนหรือว่าเข้าใจอะไรผิดอีกแล้วแค่ตอนนี้ชีวิตมันก็ซับซ้อนมากพอแล้วล่ะเบื่อที่จะต้องคบกับใครแล้วขอโทษนะแจฮุนเข้าใจและยอมรับสิ่งที่นางเอกตัดสินใจเมื่อเขาคุยกับนางเอกจบแจฮุนก็เดินมาเจอกับแชรี่แชรี่ได้เอาบทสนทนาของเชฟจอนค่ะให้แจฮุนได้อ่านพร้อมกับเตือนแบบโหดๆอย่าไปตกเป็นขี้ปากของใครเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องดีกับตัวแจฮุนและนางเอกทุกเกมล้วนมีกฎถ้าคุณละเมิดกฎก็ต้องตายในเมื่อเข้าร่วมรายการนี้แล้วก็ต้องเคารพกฎกติกาของที่นี่ด้วยและเขาก็ควรจะปฏิบัติตามในฐานะโปรดิวเซอร์ของรายการถือว่าเธอเตือนเขาในขอบเขตที่ทำได้นะแชรีจะคอยจับตาดูแจฮุนอย่างใกล้ชิดวันถัดมาเป็นการถ่ายทำการเล่นเกมมวยปล้ำแบบเกาหลีฝ่ายชายจะลงไปแข่งขันกันถ้าใครชนะแล้วก็ก็จะได้เลือกผู้หญิงไปเดทด้วยและผู้หญิงที่เหลือค่ะถ้าหากใครไม่โดนเลือกเนี่ยก็จะโดนทำโทษและแล้วก็ถึงเวลาเริ่มเกมแข่งขันฝ่ายชายทุกคนที่อยู่ในสนามค่ะยกเว้นแจฮุนได้รวมตัวกันดันนักกีฬาฮอกกี้ออกจากสนามเป็นคนแรกจากนั้นเจ้าของธุรกิจก็หันมาวิ่งใส่แจฮุนอยากจะเอาแจฮุนเนี่ยออกเป็นคนถัดไปแต่ก็โดนแจฮุนเคาน์เตอร์กลับเจ้าของธุรกิจถูกแจฮุนขัดจับยกออกไปนอกสนามเป็นคนที่สองเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลืออยู่สามคนเจ้าของโรงยิมเชฟจอนและแจฮุนแน่นอนว่าก็เกิดการรวมตัวกันโดยเจ้าของโรงยิมและเชฟจอนพวกเขาต้องการจะเอาแจฮุนออกโดยการรวมตัวกันโจมตีไปที่แจฮุนทันทีแต่ด้วยความที่แจฮุนเนี่ยฟิตมากๆเขาสามารถต้านทานแรงของทั้งสองคนเอาไว้จังหวะที่ทั้งสองคนผลักตัวออกจากแจฮุนนั้นเจ้าของโรงยิมก็ได้รีบวิ่งใส่แจฮุนทันทีนั่นทำให้เขาโดนแจฮุนค่ะเหวี่ยงออกนอกสนามไปได้และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เชฟจอนและแจฮุนและแน่นอนว่าเชฟจอนก็ไม่อยากจะยอมแพ้เขาก็เลยใส่แรงไปเต็มที่พยายามจะดันแจฮุนให้ออกจากนอกสนามพยายามจะเล่นงานที่ขาด้วยแต่เขาก็ทำไม่สำเร็จสุดท้ายแจฮุนก็ได้เหวี่ยงเชฟจอนออกนอกสนามไปได้อีกรายแจฮุนเป็นฝ่ายชนะไป เขาจะต้องเลือกสาวหนึ่งคนที่จะไปเดทด้วยในวันนี้ แจฮุนยืนคิดสักพักก่อนจะเดินไปกระซิบถามจียอนว่าเธอโอเคใช่ไหม ถ้าเขาต้องการจะใช้เธอ จียอนตอบเธอบอกไปแล้วนี่ ใช้เธอได้เลย แจฮุนได้เลือกคนที่เขาจะไปเดทด้วยนั่นก็คือจียอน จากนั้นสาวๆทุกคนก็โดนทำโทษ ถูกน้ำราดค่ะจนเปียกกันทั่วหน้า จังหวะนั้นเองแชรีได้เดินมาบอกนางเอก ตอนที่พวกนั้นไปเดทกันน่ะ ให้นางเอกถ่ายฉากจูบมาด้วยนะทำให้พวกเขาจูบกันด้วยล่ะคำสั่งนี้ทำให้นางเอกค่ะ อึ้งสุดๆไปเลย และซีรีส์ในตอน ห้า และตอน หก ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆ ติดตามเรื่องราวสุดป่วนและโรแมนติกนี้ต่อไปในตอนหน้าด้วยนะคะ และลาวี่ สเตชั่นสถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ บ๊ายบาย